The Big Short เกมฉวยโอกาสรวย เรื่องราวเป็นมายังไง วันนี้เราไปฟังกันเลยจ้า
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอมี่ก็มีเรื่องราวโดยย่อนะคะของหนังเรื่อง The Big Short เกมฉวยโอกาสรวยมาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะเน้นพูดถึงเรื่องราวโดยย่อโดยที่เราจะสปอยให้ได้น้อยที่สุดนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะพูดถึงเนื้อหาหลักว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอะไร แล้วมันเกี่ยวข้องกับการเทรดยังไง เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ยังไง แล้วก็หนังเรื่องนี้เนี่ยให้ข้อคิดอะไรกับเรามั่งนะคะ โอเคไม่รอช้าไปเริ่มกันเลย อย่างแรกนะคะทุกคนหนังเรื่อง The Big Short เนี่ยเป็นหนังที่อ้างอิงมาจากเรื่องจริงค่ะ ซึ่งยกมาจากหนังสือแนว non-fiction นะคะ non-fiction นะคะก็คือเป็นหนังสือที่เล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นจริงค่ะ ซึ่งอาจจะมีการเพิ่มตัวละครต่างๆเข้าไปบ้างก็ได้นะคะ แต่ว่าเนื้อหาหลักเนี่ยก็จะเป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นจริงจ้า ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็จะมีการ adapt มาจากหนังสือหลายเรื่องเช่นกัน แต่ว่าหลักๆเนี่ยเขาก็จะเอามาจากเรื่องจริง หนังเรื่องนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาเนี่ยเกี่ยวกับธุรกิจจัดๆเลย แต่ว่ามันไม่น่าเบื่อค่ะทุกคน แต่ว่าตอนแรกเนี่ยอาจจะมีแบบโอเคน่าเบื่อนิดหน่อยถ้าเกิดสำหรับใครที่ไม่ชอบพวกตัวเลขธุรกิจบัญชีอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลังๆไปเนี่ยมันก็เริ่มจะสนุกสนุกขึ้นเรื่อยๆค่ะ ก็ขอพูดไว้แค่นี้ถ้าเกิดใครที่คิดว่าเอ้ยกลัวจะเบื่ออะไรเงี้ยไม่กล้าไปดูดูได้นะคะ สามารถดูได้ใน Netflix เลยนะคะ หรือว่าจะ search ทางเน็ตก็ได้ มีทั้งภาคไทยในเน็ต แล้วก็มีทั้ง Netflix ที่เป็นภาษาอังกฤษจ้า โอเค เรามาพูดถึงเรื่องสำคัญของหนังเรื่องนี้ก่อนดีกว่าค่ะ หนังเรื่องนี้นะคะ The Big Short เนี่ย หลักๆนะคะเขาก็จะเล่าถึงประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นมา ซึ่งเป็นวิกฤตทางธุรกิจทางการตลาดของอเมริกาที่ใหญ่มากๆ จนทำให้นักธุรกิจส่วนใหญ่และคนส่วนใหญ่เนี่ยเกือบจะล้มละลาย ขาดทุนและจนเป็นหนี้กันทั่วหน้าเลยค่ะ ซึ่งวิกฤตเนี้ยเกิดขึ้นในปี สองพันแปด ที่ชื่อว่าวิกฤตซับไพรม์นั่นเอง วิกฤตซับไพรม์นะคะ เป็นวิกฤตที่มีเหตุการณ์ฟองสบู่แตก ก็คือเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้นักธุรกิจเป็นหนี้ล้มละลาย เศรษฐกิจธุรกิจตลาดต่างๆ เกิดการผันผวน แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตกหมดเลย ทุกคนเป็นหนี้กันทั่วหน้า ชาวอเมริกาทุกคนแทบจะเดือดร้อนทุกคนแม้แต่คนรวยเนี่ยก็เดือดร้อนเหมือนกัน ซึ่งวิกฤตซับไพรม์เนี่ยเป็นวิกฤตที่อยู่ดีก็เกิดขึ้นมาค่ะทุกคนเกิดมาในระหว่างที่ตอนนั้นน่ะอเมริกาเขาเรียกช่วงนั้นของตัวเองว่า The American Dreams เลยนะ ก็คือเป็นช่วงที่เป็นความฝันของคนอเมริกันที่ครอบครัวทุกครอบครัวมีบ้าน มีที่ทำงาน มีเงินใช้ได้ มีครอบครัวที่อบอุ่น คือตอนนั้นน่ะคนอเมริกันเนี่ยมีความสุขหมดเลย แต่ว่าอยู่ดีก็มีวิกฤตนี้ขึ้นมา โดยที่มีน้อยคนมากที่สังเกตถึงเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าเป็นวิกฤตซับไพรม์นั่นเอง ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะ มีการเล่าเรื่องเนี่ยไม่ได้จากมุมมองคนที่ อยู่ดีก็สบายแล้วก็ไปเจอวิกฤต แต่เขาเล่าเรื่องจากมุมมองคนที่ไม่เคยมองมองอะไรในแง่ดีอยู่แล้ว ก็คือตัวละครหลักในเรื่องนี้เนี่ยแล้วก็จะไปพูดถึงชื่อพวกเขาทีหลังนะ แต่ว่าตัวละครหลักในเรื่องนี้เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมองโลกในแง่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือพวกเขาเนี่ยจะมีความคิดที่แตกต่างจากคนปกติ คนปกติเนี่ยก็คือถ้าเกิดสมมติเศรษฐกิจดีทุกอย่างดีก็คือ happy ก็คือทำธุรกิจได้ แต่คนพวกเนี้ยเขาจะมองว่าเฮ้ยถ้าเกิดทุกอย่างดีไปหมด ทุกคนได้ทุกอย่างดี มันไม่ได้แปลว่าจะมีคู่แข่งขึ้นหรอ ไม่ใช่บริษัทนี้ขายดี บริษัทนั้นขายดี คนนั้นขายดี เทรดดี เทรดดี ถ้าเกิดมันดีกันหมดอ่ะ มันจะมีคู่แข่งไหมอ่ะคู่แข่งทุกคนก็จะเป็นคู่แข่งกัน แต่ว่าแค่ตอนนั้นเนี่ย มันมีคู่แข่งเยอะ แต่ว่าทุกคนเนี่ยหลายคนประสบความสำเร็จเหมือนกัน แต่แค่บางคนมีมากมีน้อยแค่นั้นเอง แต่คนพวกนี้เนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งนั้น ก็คือตัวละครหลักในเรื่องใบเนี่ยเขาเห็นว่าทำไมทุกคนถึงคิดว่ามันดีในฐานะที่ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จกันหมด ในฐานะที่คนประสบความสำเร็จกันหมด แปลว่าทุกคนเนี่ยต้องพยายามที่จะประสบความสำเร็จไปให้ตลอด มันเป็นช่วงที่หลายคนเนี่ยจะฉวยโอกาสทำให้ตัวเองเนี่ยขึ้นมา แต่พวกเขาเนี่ยคิดว่าช่วงเวลาเนี้เป็นช่วงเวลาที่พวกเขาเนี่ยจะแย่นะ เพราะว่าคู่แข่งเยอะ สอง คือมันมีหลายคนที่รอจะฉวยโอกาสทำให้ตัวเองเนี่ยดีขึ้นมา ได้รายได้ขึ้นมา ได้กำไรขึ้นมา ซึ่งเมื่อวิกฤตซับไพรม์มาเนี่ย พวกตัวละครหลักอยู่ดีก็ดีใจกันเฉยเลย ก็คือเป็นช่วงที่ทุกคนเนี่ยอยู่ในวิกฤต ทุกคนเนี่ยล้มละลาย แต่พวกเขาเนี่ยคิดว่านี่แหละคือวิธีการเอาตัวรอดของเขาในช่วงนี้ เพราะว่าผู้ตัวละครหลักในเรื่องใบนี้เนี่ยมันฉวยโอกาส มันฉวยโอกาสที่จะขายในช่วงที่ทุกคนเดือดร้อน ไม่ว่าจะเป็นการขาย short การขาย short นะคะ ก็คือเป็นการที่เทรดเดอร์เนี่ยยืมเงินจากโบรกเกอร์มาก่อน เป็นเอ่อยืมทุนมาก่อน เพื่อที่จะเทรด พอได้กำไรมาแน่นอนก็ต้องเอาไปคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นเทคนิคตอนนั้นที่เทรดเดอร์นักธุรกิจส่วนใหญ่นิยมใช้กัน เพราะว่าแน่นอนวิกฤตซับไพรม์มาเนี่ยไม่มีใครมีเงิน หลายคนล้มละลาย หลายคนเป็นหนี้ใช่ไหมคะ แน่นอนว่าการขาย short เนี่ยเป็นที่นิยมแน่นอน พูดอย่างนี้ก่อนดีกว่า ตัวละครหลักในเรื่องเนี่ยทุกคนนะคะมีฐานะหมด อ่ะ เป็นคนที่เทรดและประสบความสำเร็จมาก่อน แน่นอนเขาจะต้องมีเงินเก็บ ซึ่งช่วงวิกฤตเนี่ยพวกเขาก็หากลยุทธ์วิธีมากมายเลยในการที่จะขายให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นการกดราคาให้ถูกลง แล้วก็เน้นขายปริมาณมากๆอะไรเงี้ย เน้นขายในราคาที่ถูก หรือว่าบางทีก็เน้นขายกับคนรวยไปเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆนะคะ ที่มาจากเรื่องนี้นะจ๊ะ โอเค หลังจากนี้เนี่ยเราก็เออมีการเล่าเรื่องโดยสรุปมาแล้ว คราวนี้นะคะ เรามาพูดถึงตัวละครในเรื่องนี้กัน ตัวละครนำในเรื่องนี้นะคะ ก็จะมีอยู่หลายคนเลยนะ ก็คือจะมีหกตัวละครหลักกันเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราแค่จะพูดเกริ่นๆก่อนละกันนะว่ามีตัวละครอะไรบ้างนะจ๊ะ เราจะไม่พูดว่าเขาเนี่ยมีส่วนมากส่วนน้อยกับเรื่องนี้ไง เพราะมันจะเป็นการสปอยและ ตัวละครแรกนะคะก็คือมีชื่อว่าดรไมเคิลเบอร์รี่นะคะ ซึ่งรับบทโดยคุณคริสเตียนเบลนะคะ เป็นผู้จัดการบริษัท Hedge Fund นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทกองทุนประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ออกแนวตัวแสบนิดนึงอะตัวแสบร้ายๆ มีความคิดที่ค่อนข้างจะเจ้าเล่ห์นิดนึงนะคะ ตัวละครที่สองนะคะ ชื่อว่าจาเรตเบนเน็ตค่ะ รับบทโดยคุณไรอันกอสลิงนะคะ รับบทเป็นเซลแมนนะคะ เซลล์ขายพันธบัตรที่มาจากบริษัท Deutsche Bank นะคะ ซึ่งเป็นพันธบัตรของเยอรมันนะคะ เขาเนี่ยเป็นคนที่มีลีลาการพูดเนี่ยที่มันเชิญชวนทำให้คนเนี่ยคล้อยตามได้ แน่นอนอาชีพเขาคืออะไรเซลแมน คนที่เป็นเซลล์เนี่ยมักจะมีทักษะการพูดที่สามารถโน้มน้าวใจคนได้ ซึ่งคุณอาจจะเดาได้นะคะว่าตัวละครเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวละครที่ออกแนว พาทุกคนไปทางนู้นทางนี้ได้หรือเปล่า เพราะว่าเขามีทักษะการพูดที่ดีอะไรเงี้ย บวกกับตัวละครแรกคุณไมเคิลเนี่ยเขาบอกเขาเป็นตัวแสบๆ เป็นคนที่แสบมีความคิดที่เจ้าเล่ห์อ่ะรู้แค่เนี้ยแค่สองตัวละครอ่ะมันก็มีความเข้มข้นเข้ามาแล้วใช่ไหมคะ มาที่ตัวละครที่สามเลย ก็คือมาร์คบามรับบทโดยสตีฟคาเรนนะคะ เป็นผู้บริหารกองทุนผู้อยากแก้เผ็ดระบบการเงินของอเมริกา อ่า ก็คือคนคนนี้เป็นตัวละครหนึ่งที่ไม่เคยมองโลกในแง่ดีเลย คนอื่นเขามีความสุขกัน แต่ว่าคุณคุณเขาเนี่ยเขาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ไม่ไม่ฉันไม่เห็นด้วย ฉันคิดว่าแบบมันไม่ดีมันน่าจะแบบเอออะไรเงี้ย เป็นคนที่แบบขี้หมั่นไส้อะไรไปทั่วอะไรเงี้ย ตัวละครต่อไปนะคะ เราขอพูดสองคนเลยละกันเพราะสองคนนี้นะคะ เป็นสองตัวละครที่เกี่ยวข้องกันนะคะ ก็คือชาลีเกลเลอร์รับบทโดยคุณจอห์นมาร์กาโลนะคะ แล้วก็เจมี่ชิฟเวย์นะคะรับบทโดยฟินวินทร็อกนะคะ ก็คือสองคนนี้เนี่ยเป็นเนิร์ดนะคะ เป็นแบบหนุ่มเนิร์ดนะ ที่ออกเนี่ยเป็นเนิร์ดแนวการเงินนะคะ ที่ตั้งบริษัท hedge fund ขึ้นมานะคะอ่ะย้อนกลับไปดูตัวละครแรกนะคะ ก็คือดรไมเคิลเบอร์รี่นะคะ ที่เขาเป็นผู้จัดการบริษัท hedge fund อ่าก็คือแปลว่าสามตัวละครเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกันและ เพราะว่านายเจมี่กับนายชาลีเนี่ยเป็นคนที่ตั้งบริษัท hedge fund ขึ้นมา โดยที่มีดรไมเคิลเนี่ยเป็นผู้จัดการบริษัทนะคะ ก็แปลว่าสามตัวละครเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกันจ้า แล้วก็มาที่ตัวละครสุดท้ายนะคะ ก็คือเบนริคเคิลนะคะ รับบทโดยคุณแบรดพิตต์นะคะ ซึ่งเป็นอดีตนักการเงินที่หันหลังให้แวดวงนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าในเรื่องเนี่ยก็ได้กลับมานะคะ เป็นกุนซือของเกลเลอร์และเชฟเวย์นะคะ ซึ่งก็ก็เป็นหน้าที่ของคนที่เป็นตัวช่วยนะคะ เป็นที่ปรึกษาต่างๆเนี่ยให้กับเจมี่และชาลีนั่นเองนะคะ ในการตั้งบริษัท hedge fund ขึ้นมา ซึ่งเป็นบริษัทการเงินเล็กๆ กองทุนเล็กๆนะคะ อ่ะ เรามาพูดถึงวิกฤตซับไพรม์กันเพิ่มกันดีกว่านะคะ วิกฤตซับไพรม์เนี่ยทำให้เกิดความไม่แน่นอนสำหรับนักนักลงทุนในช่วงนั้นมากๆเลย ซึ่งความไม่แน่นอนเนี่ยมันก็ทำให้เกิดนวัตกรรมการเงินขึ้นมาใหม่นะคะ ที่เรียกว่า ซี ดี โอ หรือว่าชื่อเต็มนะคะก็คือ Collateralized Debt Obligation นั่นเองนะคะ ซึ่งหน้าที่ของ ซี ดี โอ เนี่ยก็คือมันก็นำมาจากตราสารหนี้ทั้งดีและไม่ดีนะคะ มามารวมกันเพื่อแปลงเป็นทุนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เหตุผลหลักที่มันมี ซี ดี โอ ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อคงบรรยากาศของการลงทุนไว้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่มี ซี ดี โอ ขึ้นมาเนี่ยมันก็มีการเก็งกำไรกันเกิดขึ้น อ่ะ ก็จบไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ คลิปวันนี้เนี่ยเราก็พยายาม spoil ให้ได้น้อยที่สุดเลย ก็คือตอนแรกที่เราไปเนี่ยมันก็แอบจะ spoil เนื้อเรื่องไปแล้ว แต่ว่าเราแค่เล่าว่าวิกฤตซับไพรม์คืออะไร หนังจะโชว์เรื่องไหน แต่เราไม่ได้บอกว่าหนังมันจะเป็นในรูปแบบไหนนะคะทุกคน โอเคค่ะ สุดท้ายนี้ก่อนที่จะบอกลากันนะคะ แล้วก็มีคำคมของหนังเรื่องนี้มาฝากทุกคนนะคะ ซึ่งคำคมเนี่ยมันก็ขึ้นมาตั้งแต่หนังเริ่มเลย มันก็มีคำคมนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ คำคมนะคะ เขาก็ได้บอกไว้ว่า It's aren't what you don't know that get you into trouble. It's what you know for sure that just aren't so. ก็คือแปลว่ามันไม่ได้เป็นเพราะสิ่งที่เราไม่รู้ หรือว่าสิ่งที่เราเข้าไม่ถึงหรอกที่ทำให้เราเนี่ยตกอยู่ในวิกฤต หรือว่าตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้แบบรู้ดีมากอะ แต่ว่ามันไม่เป็นตามที่เราคิดต่างหากที่มันอันตราย อ่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดเลย เพราะว่าบางทีการที่เราไม่รู้อะไรเนี่ย มันไม่ได้จะทำร้ายอะไรเราขนาดนั้น การที่เราไม่รู้อะไรเราก็แค่ศึกษา หรือว่าจะผิดพลาดเล็กน้อยแล้วก็เรียนรู้มันไป แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเรารู้อะไรอย่างดี เรารู้ว่าเราควรจะทำยังไงกับมัน เราควรจะแก้มันยังไง แต่ว่าสิ่งต่างๆเหตุการณ์นั้นๆมันไม่เป็นตามที่เราคิดเนี่ย มันจะเจ็บปวดกว่า เพราะว่าเรารู้แก่ตัวว่าเราทำได้ แต่ว่ามันไม่เป็นตามที่เราต้องการอะไรเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยจริงที่สุด เราอยากให้ทุกคนเนี่ยจำคำนี้ไว้ตลอดการเทรดเลยนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างคะทุกคนได้ความรู้กันมากน้อยแค่ไหนคะสำหรับวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วนะคะ ก็ขอฝากเหมือนเดิมเลยก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Uhas dot com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด